เสน่ห์ของคนที่เกิดในวันเสาร์ นับได้ว่าคนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งวันเกิด ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ของหมอดูหลายๆท่าน ยังได้กล่าวไว้อีกว่า ชายหรือหญิงคนใดที่เกิดในวันเสาร์ เสน่ห์จะมาในรูปแบบเรื่องของฮอยยิ้มและสีผิว เฮ็ดให้เป็นที่ต้องตาต้องใจ ดึงดูดเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาได้แบบง่ายๆ ตามตำรายังได้กล่าวไว้อีกว่า ในการดำเนินชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์ เมื่อลงมือเฮ็ดหยังก็จะประสบผลสำเร็จ และชีวิตจะมีทุกอย่างดังสมใจหวัง ครั้งหนึ่งของชีวิตคนที่เกิดในวันนี้ มักจะมีโชคใหญ่หล่นทับ จะสมหวังในเรื่องของการเงิน การงาน และความฮัก เอาจริงๆแล้ว ตัวตนของคนที่เกิดในวันเสาร์ เป็นคนที่ซื่อ บ่ค่อยทันไผ ในเรื่องของความฮักมักจะถูกหลอกอยู่เป็นประจำ อีกอย่างหนึ่ง คนที่เกิดในวันเสาร์มักเป็นคนที่คุยเก่ง และเป็นคนตลก โดยเฉพาะกับคนสนิทยิ่งคุยเก่ง คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่คิดหลาย เวลาจะจีบไผคนหนึ่ง ก็มักจะคิดทบทวนแล้วทบทวนอีก คนเกิดวันเสาร์ ชีวิตจะเจริญก้าวหน้า เมื่อชีวิตก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชีวิตจะพลิกผันไปในทางที่ดี และจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบบ่คาดคิด ชีวิตของคนเกิดวันเสาร์จะพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือ จะมีเงินมีคำให้ใช้บ่ขาดมือ ชีวิตมักจะสมหวังทุกอย่าง จนคนที่เกิดในวันเสาร์เองก็บ่เคยคิดว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้ ถ้าจะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเกิดในวันนี้เป็นคนที่เจ้าชู้ ตามพื้นฐานแล้ว คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ที่ฮอยยิ้มและสีผิว จึงเฮ็ดให้เพศตรงกันข้ามหลงฮักหลงใหล เข้ามาหาได้แบบง่ายๆเลยก็ว่าได้ คนที่เกิดในวันเสาร์ช่วงหนึ่งของชีวิตที่ก้าวเข้าสู่วัยกลางคน มักจะเสียใจและอกหักกับความฮักมาหลายเช่นเดียวกัน คนเกิดในวันนี้เป็นคนที่โลกส่วนโตสูง จนคนส่วนหลายเข้าหาได้ยากเช่นเดียวกัน เวลาคนวันเสาร์ได้ฮักไผแล้ว เชื่อได้เลยว่า คนเกิดวันนี้ก็จะฮักแบบหัวปักหัวปำ จนเฮ็ดให้อีกฝ่ายเบิ่งว่า รำคาญและน่าเบื่อ คนเกิดวันนี้เอาใจแฟนเป็น จะเฮ็ดให้แฟนหลงใหลได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะส่วนโตแล้ว เป็นคนขี้สงสาร มักช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนขี้เกรงใจและน้อยใจเก่ง เวลาเครียดไผแล้วก็จะบ่เว้าออกมา และบ่แสดงออกมาให้ไผฮู้ มักให้คนเอาใจเช่นเดียวกัน เป็นคนที่เครียดง่าย หายไว คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนช่างคิดช่างฝัน และเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ อ่อนไหวง่าย ກັບທຸກໆເລື່ອງ. คนเกิดวันนี้เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ปากแข็งแต่ใจอ่อน สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับชาวที่เกิดในวันเสาร์ในการเสริมเสน่ห์ก็คือ ให้บูชาพระตามวันเกิดของตน และทุกๆวันศีลให้ไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำ สิ่งนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับของคนที่เกิดในวันเสาร์ ที่คนเกิดวันเสาร์บ่เคยคิดมาก่อน คนเกิดในวันเสาร์มักจะได้รับข่าวดี และจะได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงกันข้ามที่มีผิวขาวเหลือง เพราะตามตำราได้กล่าวไว้ว่าจะได้รับทรัพย์ร่ำรวยดังใจใฝ่ฝัน และมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภ จะได้จับเงินแสน เงินล้าน จนมีบ้านมีรถเป็นของตนเอง ครอบครัวจะกลับมาอยู่เย็นเป็นสุข ไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เกิดวันเดียวกับท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลและเปิดดวงของท่าน